เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ บ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีร่มรื่นมากครับเป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนสูงครับ ด้านล่างปูกระเบื้องเรียบร้อยสวยสะอาด เอาเตียงไปตั้งนั่งเล่นเปผูกนอนได้สบายรถจอดใต้ถุนได้ครับแล้วก็มีห้องข้างล่างได้อีก หรือจะก่อล้อมทำเป็นห้องสองชั้นบ้านสองชั้นก็ได้ครับทำห้องข้างล่างได้ พื้นที่เหลือเยอะครับไปปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีกเยอะ ตัวบ้านสะอาดสะอ้าน แข็งแรงครับวิวภูเขามีเพื่อนบ้านนะครับมองเห็นกันไม่เปลี่ยว เงียบสงบครับเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้านสวยๆบรรยากาศดี แปลงนี้สองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวสองห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ พิกัดอยู่สาริกาอำเภอเมืองนครนายกครับใกล้น้ำตกใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้น้ำตกหลายแห่งเลยเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับนสสี่จหนึ่งงานห้าสิบตารางวา ขายยกแปลงทั้งบ้านทั้งที่ดินในราคาสามล้านห้าแสนบาทครับ สามารถขยายเนื้อที่เพิ่มได้ครับหนึ่งไร่ในราคา ห้าล้านห้าแสนบาทครับสนใจรายละเอียดติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ